สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ต้นอ้อโตโยต้านครธนสาขาบางบ่ออีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ้อจะพาลูกค้านะคะมาชมเป็น อ่าตัว Toyota New Veloz นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ อ่าราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยของ ของตัว Veloz นะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ ค่ะ ซึ่งในส่วนของโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ หลักๆเลยนะคะ เราจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ เป็นของ Toyota Care แถมให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับฟิล์มกันสาดนะคะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ถาดท้ายนะคะ แล้วก็พ่นกันสนิมเคลือบสีให้คุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ณ ตอนนี้ในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ กับทาง อ่า เซลล์ต้นอ้อได้นะคะ เบอร์ตามที่อ้อแจ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่า อ่า ลูกค้าได้ทั้งดอกเบี้ยถูก แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งครบนะคะ ค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกดาวน์อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าครอบครองรถเกิน สอง ปี เป็นลูกค้าต่างค่ายครอบครองรถเกิน สอง ปี หรือเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน สอง ปี ก็สามารถ รับแคมเปญโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังมีสิทธิพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือ พนักงานที่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะ ลูกค้าสามารถได้รับดอกเบี้ยลดลงอีกถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และยังมีบัตรน้ำมัน พี ที ที นะคะ ให้มูลค่า ห้าพัน บาทด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมทักมาสอบถามนะคะ กับทางอ้อได้นะคะ ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Baby, don't be sorry for me. Gonna just a perfect story. You said you were all in for me.